สวัสดีครับ จะมารีวิว Ninja สี่ร้อย เค อาร์ ที ครับว่าแต่งอะไรไปมั่ง วันนี้ก็จะมี สติกเกอร์ครับ แน่นอน แรกๆก็จะมีสติกเกอร์ใครชอบอะไรก็เอามาติดนะ อันนี้ อันนี้ของ เอฟ ซี ผมเอง เอฟ ซี ผม ลงทุนแกะออกจาก ของเดิมมาติดเลย เพราะชอบ เอฟ ซี คนนี้ โอ้โหด ชอบเลย ติดตามมาตั้งแต่ออกรถใหม่ๆครับ ก็ชิล ก็จะเป็น เอส พี Pro Project Web ว่างั้น อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ กันสะบัด กันสะบัดก็จะมี ของโอลีนครับ ของโอลีน ก็จะมี ไฟผมาบ ที่จับโทรศัพท์ เซ็นเซอร์ยี่ห้อนะ โอเค ก็มีกันลาย กันลายฝาถัง แล้วก็มี อันนี้เขาเรียก ฟิล์มเนาะ ฟิล์มกันรอยกระจกชุดหนึ่ง ก็สี่ร้อยกว่าบาทประมาณนี้ จำไม่จำจริงๆไม่ได้สี่ร้อยก็ห้าร้อยเนี่ยแหละห้าร้อยกว่าบาทหรือสี่ร้อยกว่าบาท แฮนด์โนมิโนเจ็ดร้อยห้าสิบ เบาะครับ เบาะ ทำที่วัดด่านสำโรงเนาะ ร้าน หน่อยวัดด่าน อันนี้ แล้วก็นี่มี อันนี้ใส่ตูดมด มันก็ได้มาสองอันเนาะหนึ่งพันห้าร้อยบาท อันนี้ผมก็จะเลือกติดเป็น สติกเกอร์เคปล่าเนาะ หก ดี อันนี้ด้วย ก็จะมีตัวนี้ พิเศษสุด เอฟ ซี ผมให้มา เป็น Quick Shifter เอ เตเลเซอร์ นะ ของ เอ เตเลเซอร์ ตัวนี้ใช้ดีมาก รอบต้นรอบปลายรอบอะไรเตะได้หมด เตะได้ทุกรอบ ไม่ต้องไปสนว่าจะเตะไม่ได้ รอบไม่สูงก็เตะได้ เป็น ออโต้ยังไงอย่างนั้นครับ วิ่งก็คือจะไม่จะจะยกเฉพาะเกียร์สองเนาะช่วงเตะ เตะเกียร์สองนะอ่าถ้า redline ยกแน่ แต่นอกนั้นก็คือเสถียรมาก คือคล้ายๆออโต้ วิ่งนิ่งปื๊ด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 ขึ้นเรื่อยๆเนาะตัวนี้ช่วยในด้านนี้แต่ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยได้ความแรงนะ ช่วยในความเสถียรการเข้าเกียร์ เกียร์ต่อเกียร์มากกว่า ไม่ได้ช่วยความแรง นี่ครับ เอเตเลเซอร์ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ อ่านไม่ถูกต้องขออภัย ผมก็จะมีท่อครับ ท่อ เอ็น จี ที ที่เขาว่าลั่นมาก แต่ผมว่าไม่ลั่นนะ ผมว่ามันนุ่มนะ นุ่ม ดังกว่าท่อเดิมอยู่หน่อยเดียวเองมั้งเนี่ย แต่ถ้าเป็นใส่ฟูก็คงจะรู้เรื่องนะ ระเบิดระเบ้อ ก็จะมี อ่า ก่อนใส่ Quick Shifter เนาะ เราต้องใส่ตัวนี้ถึงจะใส่ได้ เท้าเดิมเลยลืมบอก เท้าเดิมเราถึงจะใส่ได้นะ ไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ ต้องไปซื้อมา ของผมเลือกใช้ของ ป่าเอ็ก ป่าเอ็กครับ ซึ่งผม แนะนำเลย เป็น เหล็กที่เหนียวไม่เหมือนเกรดในที่ขายที่อื่นเนาะ เกรดที่อื่นอาจจะบางกว่าอะไรกว่า อันนี้เป็นอลูมิเนียม น้ำหนักไม่เยอะแต่ทน ก็คืองานโอเคเลย ผ่าน คิว ซี เนาะ แล้วก็ตัวนี้ ปิดฝาน้ำมันเครื่อง ผมซื้อ Lazada ถูกๆนี่แหละ ไม่แพง ใช้ของถูกครับ แต่ประสิทธิภาพใช้งานจริง ไม่ใช่ของแพงๆ บางครั้งก็ใช้งานไม่ได้ก็มีเนาะ ส่วนสแตน เออ ผมเลือกใช้ Go Book Standing นะครับ ผมว่างานเขาหนาดีทน ผมเลยเลือก ส่วนข้างหน้าผมเลือก ของผมเองครับ <laughs> ทำเอง ใช้เองนักเลงพอ ผ้าเบรก อ่า ผ้าเบรก ผมเลือกที่จะใช้วันนี้เพิ่งไปล้างมากับ เทพคุยเนาะ เพื่อนในกลุ่มแหละ ไปล้างมา นี่เลย ทำมา น้องเขาก็ไล่ให้ นี่ ผ้าเบรกผมใช้เป็น อ่า ยี่ห้ออะไรลืมไปแล้ว เอ่อ ยี่ห้อ เบนต้า เบนต้า หน้าหลังเลยครับ เบนต้าหน้าหลัง แนะนำเลยครับ ใช้ดี นึบ แน่นอน แต่ จะหมดไวไปนิดนึงนะ <laughs> ถ้าใคร ถ้าใครจะเอาทนคงไม่ได้ แต่ของผมรถไม่ค่อยได้ขี่ ผมก็ใช้ปีกว่านะครับ ปีกว่าอยู่ ไม่ใช่ว่าเบรกสองสามเดือนหมด ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ไล่ๆกันแหละ ก็เบรกศูนย์เนาะ หน้าเหมือนกัน บินต้า ผมเลือกใช้บินต้า ไว้วางใจแล้วตอนนี้ใช้ดี อืม ก็ จะหมดแล้วนะคลิปต่อไปก็คงต้องทำเนี่ยแหละ การเป็นผ้าเบรกบินต้า แต่วันนี้ก็ลืมถ่าย ไปทำมาเหมือนกัน ทำมารื้อออกมาล้างลูกสูบหมดแหละ ทำความสะอาด ก็เนี่ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนกัน แต่ลื่นไม่สู้ของ เทพขุยผมเนาะ เทพขุยผมเขาเขาลื่นจริงๆ ลูกปืนพิเศษด้วยหรือเปล่า อาจจะมีการรื้อถอด service เนาะในอีกไม่ช้า เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ มิติก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็แบรนด์ผมเนี่ยทำทำเอง เพราะผมว่า ตุ้มถ่วง น้ำหนักตรงนี้ ของศูนย์อะถอดทิ้งเสียดายครับ ถ้าไปใส่ตัวอื่นผมเคยใส่มาแล้ว มันสะบัดเนาะ ที่ความเร็วสูงถ้าใครขี่ไม่ถึงร้อยแปดจะไม่รู้ แต่ถ้าใครขี่ถึงรู้แน่นอน ว่าแตกต่างกันสะบัดก็เหมือนกัน ถ้าใครขี่ถึงร้อยแปดบ่อยๆ ลงสะพานอะไรจะรู้สึกว่ารถ นินจาสี่ร้อยมันมีน้ำหนักที่เบาเนาะ มันจะร่อนๆ มันจะ สะบัดเนาะ ประมาณนั้นนะช่วงเกี่ยวกับช่วงล่างเขาหรือเปล่า แต่ผมปรับขึ้น แก๊กหนึ่งเนาะ มันก็รู้สึกดีขึ้น ข้อขี่ก็โอเคแล้วตอนเนี้ย โดยรวมก็ประมาณนี้ อันนี้ผมก็ทำเอง เหมือนดูเหมือนจะไม่แข็งแต่ มันแน่นมาก แน่นกว่า แน่นกว่าเกรด หลายๆเกรดเนาะ โดยซ้ำ อย่างเงี้ยก็แข็งแกร่งทนทาน น่าดู อันนี้ก็จะมีเนี่ยซิลิโคนหุ้มธรรมดา ไฟฟ้าหมากก็รีวิวไปแล้ว ตอนนี้ใช้ตูดหมดครับคนโสด ไม่มีคนซ้อนว่างั้น ไล่น้ำมันก็จะเลือกใช้ น้ำมันเหลืองๆเนี่ยยี่ห้ออะไรนะ ลืมไปแล้ว เมื่อกี้ก็ไป พูดกันอยู่ ลืมไปแล้วยี่ห้ออะไร เซนเซอร์ยี่ห้อแล้วกัน เหลืองๆเนี่ย คนรู้กันเยอะ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมใช้เป็น โดสสี่ โดสสี่ ใช้ดี โดสสี่ โดสสามมันจะเหลวๆไป โนสสี่ โอ้ สุดยอดครับ ใช้อะไร น้ำมันเครื่องตอนนี้ใช้ของศูนย์อยู่ แต่แบรนด์ที่โอเคเลยก็คือ ดีนะ ถ้าจะเอาดีเลยก็คือนั่นแหละ สิบ ดับเบิลยู หกสิบ ของ เอ่อ หมูตุ๋นนะ หมูตุ๋น โอเคเลยล่ะ แล้วก็ สิบห้า ดับเบิลยู ยี่สิบ ของ เออ ยี่สิบ ดับเบิลยู สิบห้า แก้ไข ของเนี่ย แอมซอย โอเคเลย ตัวเนี้ยใช้ได้ ถ้าเกรดมันพื้นนะ ราคาเท่าศูนย์ แต่ตอนนั้นที่นู่นมันไม่มีนะ ผมเอารถไปใต้ มันไม่มีราคาเท่าศูนย์ก็เลยต้องเอาตัวนี้ ส่วนโช้คเนี่ย ปรับแก๊กหนึ่ง แข็งกว่าเดิมแก๊กหนึ่งเนี่ย ถือว่าโอเคเลย ไล่น้ำมันใหม่ดีกว่าเดิม ท้ายสั้นก็แบรนด์ผมครับ ทำเอง ใช้เอง นักเลงพอ องศาอยู่ประมาณนี้ ไม่ขี้เหร่นะ แต่ดูใกล้ๆก็จะเห็นความขี้เหร่นิดนึงตรงนี้ นี่แหละความขี้เหร่มีตรงนี้ ข้างนอกนั้นก็เท่าชาวบ้าน แต่ใช้ดี ไม่ขึ้นสนิมด้วย ผมไม่พ่นสี เน้นความเป็นสแตนเลสแท้เอาไว้ไง โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ สแตนหน้าก็เอาแล้วเนาะ มีอะไรอีก ตัวนี้ก็จะเป็น ให้มาตั้งแต่ออกศูนย์ครับ ตัวเนี้ย Power Outlet ให้มาใหม่ตั้งแต่ออกศูนย์เลย คงหมดแล้วแหละ ก็มีไล่น็อตครับ น็อตไทเท ทั้งคันฮะ ทั้งคันเนาะ แต่น็อตสี่ร้อยมันไม่เยอะ หมดไป เกือบพันเหมือนกันเหรอ หรือพันกว่าเลยมั้ง อ่า เนี่ยไล่แค่นี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับแข็งด้วย อ่า ยังจะเสียตังค์อีกอยู่ ครับผมโดยรวมก็มีเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ถูกใจและกด Subscribe ให้ด้วยครับ จะได้มีคลิป ต่อๆไปที่จะได้ทำขึ้นเรื่อยๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณครับ ที่กดพลาดมาดู